สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ จะมีเทคนิคดีๆมาบอกนะครับผมก็ คลิปนี้นะครับ วิธีการสังเกตนะครับว่าตู้ ตู้แอร์เราตันไหมครับ ตู้รถรถยนต์เราตันไหมครับ เพราะว่ารถแต่ละคันครับ บางทีอายุการตันมันไม่เท่าเทียมกันครับ มันอยู่ที่คนใช้งานนะครับผม ก็วิธีการสังเกตง่ายๆนะครับว่าตู้แอร์รถเราตันไหมครับว่า หรือความเย็นมันเริ่มหายไปก็แสดงว่า อธิษฐานได้เลยว่าบางที ลมมันออกมาอยู่ครับ แต่มันออกมาเบาพร้อมกับความเย็นที่ มันออกมาไม่เต็มที่ครับผม กรณีคือกรณีนี้คือตู้แอร์ตันนะครับผม วิธีการสังเกตก็คือเราเปิดเราฟังเสียงเสียงลมครับผม เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ เปิดฟังเสียงลมครับผม ถ้าลมมัน ออกมาแบบ ฟูแรงๆนะครับ แบบไม่มี อาการอั้นนะครับเวลาเปิดอย่างเงี้ยเห็นไหมเบอร์สอง เบอร์สามเห็นไหม เบอร์สี่ไหม มันจะออกมาแบบพุ่งเข้าหาหน้าเราครับ เวลาเราสับเปลี่ยนเปลี่ยนเบอร์ปุ๊บลมมันมันจะออกมาแบบแรงไม่ขาดไม่ขาดช่วงนะครับ แบบนี้คือตู้แอร์ปกติครับ ไม่ได้ตันครับ นะครับ เปิดเบอร์สี่แรง แทบปลิวเลยครับผม แต่ถ้า คันไหนหรือรถ ของใครนะครับที่เปิดแล้ว เปิดเบอร์สี่แล้วลมมันเบาแบบอ่อยๆเลยครับ ก็ ต้องสันนิษฐานว่าบางทีส่วนมากนะครับ ที่ปัญหาที่เจอนะครับ ตู้แอร์ตันครับ ก็ วิธีการเช็คแบบเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ ก็ มันจะมีเก๊ะตรงนี้ครับ เก๊ะปิดเปิดตรงนี้ครับ ฝั่ง ผู้โดยสารนะครับ เรา รถแต่ละบางรุ่นรถส่วนมากครับ มันจะมีเก๊ะปุ๊บ เราเปิดเก๊ะขึ้นมางัดดึงเก๊ะออกมาครับ มันจะมีกรองฟิลเตอร์ หรือกรองดักฝุ่นอากาศที่มันดูด จากผู้โดยสารไปนะครับ ดูดขึ้น ไปเก็บไว้ตรงฟิลเตอร์นะครับ บางทีมันตันครับผม ถ้าตันก็ ทำงานเปลี่ยนลองดูครับ ถ้ามันเปลี่ยนแล้ว ลมแรงขึ้นก็ไม่ต้องไปล้างตู้ครับผม ถ้าเปลี่ยน แล้วลมมันยังเบาก็ คืออาการนั้นคือตู้ตันหนักสุดๆแล้วครับ ต้องถอดมาล้างคือรถใช้มาหลายปีแล้วครับผม ก็วิธีการ สังเกตง่ายๆครับ อย่างแรกก็คืออย่างที่ผมว่าคือถอดฟิลเตอร์มามาดูครับ ถ้าฟิลเตอร์ตันก็เปลี่ยน เพราะว่าเราลอง ซ่อมจาก จุดนี่น้อยๆไปหามากก่อนครับ แล้วค่อยขยับจากจุดใหญ่ครับผม ฟิลเตอร์ก็อันไม่กี่บาทครับ สองสามร้อยครับ อยู่แต่ละ พื้นที่แต่ละร้านครับผม เปลี่ยนไปถ้ามันหายเป็น ปกติลมแรงแอร์เย็นก็แสดงว่าจบข่าวครับผมไม่ต้องไปคิดมาก เพราะว่าบางที ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีอายุการใช้งานของมันครับผม ก็ สังเกตดูครับ เวลาเราปรับเปลี่ยนเบอร์แล้วมัน ไอ้ลมมันแรงครับ มันออกมาเป็นจังหวะอะไรไหมแบบนี้ครับผม แต่ถ้ามันอั้นเออลมเบาก็ ตู้ตันชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ หลายๆคนนะครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ